สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นป .5 นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์จากหนังสือเรียนภาษาพาที และการฝึกเขียนเรียงความนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ ครูขอแจ้งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ดังนี้นะคะ 1. นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ 2. นักเรียนอ่านและเขียนคำศัพท์ได้ถูกต้อง 3. นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำในบทเรียนได้ 4. นักเรียนเขียนสื่อสารโดยใช้คำได้ถูกต้องชัดเจนและเหมาะสม 5. นักเรียนเขียนเรียงความจากเรื่องที่กำหนดให้ตามรูปแบบการเขียนเรียงความได้ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่นักเรียนจะได้รับจากการเรียนในบทเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดตามที่ครูกำหนดให้ดังนี้นะคะ ในวันที่ 30 สิงหาคม ให้นักเรียนอ่านเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์จากหนังสือเรียนภาษาพาที แล้วตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 48 ข้อ 4 และข้อ 5 เขียนคำตอบลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ ในวันที่ 31 สิงหาคม ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์จากหนังสือเรียนภาษาพาที หน้า 105 ถึง 106 จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 48 ซึ่งจะมีอยู่ 5 ข้อย่อยนะคะ ให้เขียนคำศัพท์ให้ตรงกับคำอ่านที่โจทย์ให้มานะคะ โดยดูคำศัพท์ได้จากบทเรียนค่ะ ในวันที่ 1 กันยายน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 49 ข้อ 3 ใหญ่มีอยู่ 5 ข้อย่อยนะคะ เป็นการทำวงกลมรอบคำที่สะกดถูกต้อง แล้วนำคำไปแต่งประโยคค่ะ ในวันที่ 2 กันยายน ให้นักเรียนอ่านข้อความในแบบฝึกหัดหน้า 50 ถึง 52 นะคะ ในแต่ละข้อความนั้นนะคะจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะคะ เมื่อนักเรียนได้อ่านข้อความแล้วนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับข้อความใหม่นะคะว่าข้อความไหนควรจะมาก่อนนะคะ เมื่อเรียงลำดับได้ถูกต้องแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความที่ได้อ่านนั้นที่ได้เรียงใหม่แล้วนั้นนะคะ ไปเขียนลงในสมุดนะคะ เป็นความเรียงต่อกันไปเลยนะคะ โดยไม่ต้องเขียนตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าข้อความในแต่ละข้อความนะคะ ตัดตัวเลขหมายเลขที่อยู่หน้าข้อความออกไปเลยนะคะ ให้นำมาเขียนเฉพาะข้อความที่เรียงลำดับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปในวันที่ 3 กันยายนนะคะ จะเป็นใบงานคำศัพท์พื้นฐานในระดับชั้นป .5 นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ และฝึกเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็นำคำศัพท์ในใบงานนั้นไปแต่งประโยคค่ะ ในวันที่ 4 กันยายนนะคะ เป็นวันที่นักเรียนต้องเรียนชดเชยนะคะ ให้นักเรียนอ่านเรื่องการเขียนเรียงความ จากหนังสือเรียนภาษาพาที หน้า 107 ถึง 109 พร้อมกับดูคลิปการสอนเรื่องการเขียนเรียงความนะคะ ที่ครูได้แนบให้ไปแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนฝึกเขียนเรียงความตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้นะคะ หัวข้อในการเขียนเรียงความก็คือเรื่องโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ในการเขียนเรียงความนะคะ รูปแบบหลักๆของการเขียนเรียงความจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ส่วนที่เป็นคำนำ จะในส่วนของคำนำนั้นเขียนไม่ต้องเขียนเยอะนะคะ จะมีประมาณ 2-3 บรรทัดก็ได้นะคะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นจะมีเนื้อหามากกว่าส่วนอื่นๆนะคะ ควรเขียนไม่น้อยกว่า 5 บรรทัดนะคะ และส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ 3 คือส่วนสรุปนะคะ ส่วนสรุปก็สรุปมาประมาณ 2-3 บรรทัดก็ได้นะคะนักเรียน ในการเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำงานที่ครูได้มอบหมายให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ